สวัสดีครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้นะ ไผ่ชนิดนี้ที่ผมมาแนะนำนะครับ ก็คือไผ่หกหวานนะครับ ได้มาจาก ไร่ ภูลักเลยนะพี่โจไร่ภูลักเลยนะครับ ร้านค้าก็คือพันไผ่เลย นะ ไผ่หกหวานเพาะเมล็ดนะครับตัวนี้ นะขึ้นชื่อว่าหวานก็คือน่าจะเป็นไผ่กินหน่อนะครับ นี่เดี๋ยวเอายาออก นะเพราะเมล็ดหนามากเสียดายอยู่นะครับที่ไม่ได้ขยายมัน ตอนออกมายังตอนนั้นยังคิดไม่ออกนะครับ นี่คือต้นลำ พันปีที่1นะครับ อายุ2 ปีนะครับ ปีที่1นี่ ปีที่2เนี่ยใหญ่แล้วนะครับแต่ก็ไม่สูงเท่ากับไผ่หก ไผ่หกยักษ์ นะครับกับไผ่หกอินโดของผมทางโน้นนะ คลิปแรกๆที่ผมบอกว่า อะไรอะไผ่หกอินโดปะทะไผ่หกหวานความจริงตอนนั้นไม่ใช่นะครับ ต้องขออภัยนะครับขอแก้ไขนะครับ นะคลิปนั้น ความจริงตอนนั้นก็คือไผ่หกยักษ์นะครับนี่ไผ่หกหวานคือตัวนี้ นะ ขึ้นชื่อว่าไผ่หกก็เป็นไผ่กินหน่อ แล้วก็ไผ่ใช้ลำ แต่ตัวนี้ไผ่หกหวานเนี่ย เน้นกินหน่อนะครับ ลำแกลง นะแนะนำให้ปลูกชนิดหนึ่งเลย ไม่เหมือนกับไผ่ตรงหม้อนะครับ นี่ขนาดเพาะเมล็ดนะ ไผ่ตรงหม้อขึ้นช้านะครับตัวนี้ก็ถือว่าขึ้นเร็ว แต่ก็เพาะเมล็ดนะ แต่ก็สู้ พวกไผ่หกอินโดอะไรไม่ได้นะครับนี่คือปีที่2นะครับนี่เล็กๆเอง ยังไม่เท่านิ้วก้อยเลย ปีนี้ได้ตั้งสี่ห้าหน่อเลย นะ ปีนี้เนี่ย ปีที่แล้วได้3นะครับปีที่แล้ว นี่ ปีนี้ได้5ปีหน้านี่ แจ๋วแน่ผมว่านะ ปีหน้านี่รับรอง นะครับ ชะลูดแน่ ไผ่หกหวาน หวานไหมอยากกินมากเลยนะตอนนี้ ปีหน้าก็น่าจะยังกินไม่ได้นะครับแต่ตัวอื่นปีหน้ากินได้หมดแหละนะ3 ปีที่3เนี่ย ตัวนี้น่าจะยังกินไม่ได้ นะครับ <coughs> ขออภัยครับ มีประเด็นต้องพูดถึงไผ่หกหวาน ก็คือ มันจะสู้ ไผ่ที่เป็น อันนี้ด้วยกันได้ไหม นะ ไผ่กินหน่อด้วยกันได้ไหมหวานเนี่ยเช่น ไผ่หวานยักษ์หอมใบเตยอะไรเงี้ย นะ แต่ข้อดีของมันก็คือ ตอนนี้ก็น่าจะเป็น หน่อที่มีขนาดใหญ่ นะถ้าทำหน่อ นะครับ ถ้าหน่อใหญ่เนี่ย เวลาเราทำอะไรนะหน่อเดียวก็เหลือเฟือนะครับเวลาไปขายไปอะไร นะ ไม่รู้ว่าการตลาดจะเป็นยังไงนะไผ่หกหวาน เพราะว่าทุกวันนี้ไผ่ออกเยอะมาก นะใครๆก็ทำสวนไผ่ ถ้าจะขายหน่อ เนี่ยต้องแปรรูปแล้วนะครับ หน่อไม้แห้ง เห็นเขา ทำกันนะครับ หน่อไม้ขวด หน่อไม้ดอง นะทำไว้ นะเพื่อไม่ให้มัน เสียเปล่านะครับ แต่ไม่แน่นะครับ ถ้าหน่อมัน กินไม่ทันเราก็เน้นการใช้ลำเป็นหลักแหละครับ แต่ช่วงนี้ผม ปลูกเอานี่ก่อนเอาพันธุ์ก่อนนะครับมีอยู่ต้นเดียวด้วย ต้นเดียว ซื้อมาต้นเดียวตอนนั้น มันแพงนะครับ ก็เลยซื้อมาแค่ต้นเดียว เอาไปขยายเอานะครับ งบน้อยหอยน้อยก็ต้องทำอย่างนี้แหละนะ ที่สำคัญนะครับ ที่ผมดูแล้วรู้สึกว่ามันแตกต่างก็คือ มันไม่เป็นข้อเหมือนไผ่หกทั่วไปนะครับไผ่หกยักษ์ ดูข้อปล้องมัน นะไม่เหมือน ไผ่หกที่เราเคยเห็น ที่ปล้องมันจะเป็นวงแหวนชัดเจนนะ สวยงาม แต่อาจจะเป็นเพราะมันยังเล็กอยู่ก็ได้ ต้องรอให้มันโตก่อน นะเราค่อยมาตัดสินว่ามันเป็นอย่างนั้นไหม นะ คงต้องชำระสะสางกอหน่อยนะ รู้สึกว่า กอมัน เนี่ยเห็นไหมไอ้ที่เป็นปีแรก เนี่ยปีแรกนะครับเนี่ย ปีแรกมีสองกอมีสองต้นที่ขึ้นนะ ต้นนั้นเป็นต้นแม่ ต้นแม่นี่หลายหลายต้นนะตอนนั้นเป็น พอเมล็ดนะครับมีหลายต้นอยู่ แต่นี่ต้นนี้ตายนะครับต้นนี้ คงต้องบำรุงหน่อยครับ ถ้าจะให้มันโตเร็ว มันอาจจะหงำด้วยนะครับนี่ใกล้ๆกับส้มโอ แล้วก็กระถินเทพานะฮะ กระถินเทพาต้องเอากิ่งลงหน่อยไม่งั้นมันจะเอียงเข้าบ้าน ปีนี้แหละนะจะชำระสะสาง พวกนี้ไม่ได้ปลูกนะมันขึ้นเอง เห็นว่ามันบังลมดีตอนสร้างบ้านใหม่ๆก็เลย เหลือเอาไว้นะครับให้มันขึ้น เป็นร่มเป็นเงา ปรากฏว่ากระถินเทพาก็รู้อยู่นะ4 ปีนี่โอ้โหใหญ่มากเลย ใหญ่ตั้งแต่ปีที่2แล้ว แนะนำให้ปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครจะปลูกเป็นเชิงไผ่เศรษฐกิจเนี่ย ไผ่พวกนี้ก็ไม่ต้องนะครับ แต่ผมมีไว้ติดบ้านนะครับ นะ ทดลองดูเห็นหลายๆพันธุ์มันน่าสนใจนะครับ ตามภาษาคนรักไผ่นะครับ เจอคลิปไหนนะแต่ละวันไล่ดูแต่คลิป เจอปุ๊บ ก็อยากได้ ก็เอามานะครับตอนนี้ไม่มีที่ปลูกแล้วนะครับ อยากได้ยังไงก็ ทำไม่ได้นะครับ ล่าสุดนี้ได้ไผ่นี่มานะครับนี่เพิ่งปลูก แทนที่ไผ่ อะไรอะสร้างไผ่ดำนะครับซึ่งมัน กลายพันธุ์เป็นไผ่หนามนะได้ยังไงก็ไม่รู้ นะครับ อาจจะผิดนะครับ ไผ่ชุงยีนะครับไผ่สีฟ้านะ ผมเอามา2 ต้นจากคุณโต้งไผ่ยักษ์น่านนะ ตายต้นหนึ่ง ตายตั้งแต่ในรถเลยนะครับตอนเอาขึ้นรถ ตอนนั้นไปเหนือมานะครับนี่ไผ่ชุงยีนะครับ เดี๋ยวให้มันโตกว่านี้เดี๋ยวจะแนะนำนะว่ามัน จะการเจริญเติบโตเป็นยังไงนะครับ สำหรับไผ่หกหวานนะไผ่หกยักษ์หวาน ไม่รู้เขาเรียกยังไงนะ เอาเป็นว่าเป็นไผ่ยักษ์แล้วกัน นะครับเป็นไผ่ลำใหญ่ขนาดใหญ่ ลำก็แกร่ง นะสารพัดประโยชน์ ตามภาษาไผ่ขนาดใหญ่นะครับไผ่ยักษ์ นะครับ เอาไปพิจารณาแล้วกันนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ